คุณผู้ชมคะ ดนตรีไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์และสั่งสมไว้ เป็นเครื่องหมายหนึ่งที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย เช่นเดียวกับภาษาไทย และศิลปวัฒนธรรมในด้านอื่นๆ วันนี้เมเม่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งวัฒนธรรมในด้านดนตรีไทย ที่ยังคงไพเราะและงดงามเหนือกาลเวลา ที่นี่วงปี่พาทย์บ้านบัวหลวงค่ะ
ก็ ที่เริ่มตั้งเขามีเครื่องเครื่องน้อยอย่างนะเครื่องหน้าโจเครื่องคู่อย่างนั้นนะ ก็มีมาที่ไหนก็จอตายขึ้นมาเนี่ย มันมันมันมีเสน่ห์อะไรก็มาเลยเราก็ มันมันคล้ายๆมันถึงใจนะนะมันถึงใจมันจับใจแล้วถึงเราถึงรักถึงต้อง เดี๋ยวนี้มันถึงต่อจ่ายใหญ่โตขึ้นมาอย่างนี้ไง
แม่แม่ทราบมาว่าที่บ้านบัวหลวงเนี่ยนะคะเป็นครูของครูดนตรีไทยมารุ่นสู่รุ่นเลย แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเปิดสอนให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนที่สนใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะเปิดสอนให้กับเด็กเยาวชนที่มีความสนใจเข้ามาได้เรียนกันค่ะ
เสียค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เราต้องการให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนนะคะ มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีไทย ดนตรีมอญ
และเด็กๆที่บ้านบัวหลวงที่ได้เรียนดนตรีไทยกับเราเนี่ยได้มีโอกาสไปโชว์ความสามารถที่ไหนบ้างไหมคะ
ค่ะ เราก็สำหรับเด็กที่เราสอนเขาเป็นแล้วนะคะ เราก็จะให้เขาออกงานกับเรา ไม่ว่าจะงานมงคลหรืออวมงคลก็ตามค่ะ ที่สำคัญเราไม่ได้ให้เพียงความรู้กับน้องๆอย่างเดียวนะคะ เรายังให้น้องๆสามารถนำไปประกอบอาชีพเพื่อเป็นทุนการศึกษาและเลี้ยงครอบครัว และที่สำคัญที่สุดคือเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
นอกจากที่บ้านบัวหลวงเนี่ยนะคะจะเป็นต้นน้ำในการสร้างนักดนตรีไทยแล้วเนี่ยก็ยังเป็นต้นทางในการผลิตเครื่องดนตรีไทยด้วย
ครับ ครับผม
แม่แม่อยากทราบว่าที่นี่เนี่ยเราผลิตเครื่องดนตรีไทยประเภทไหนบ้างคะ
ที่นี่ก็ผลิตเครื่องดนตรีไทยประเภทกลองครับมีกลองแขกแล้วก็เปิงหมางคอกแล้วก็ตะโพนมอญครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วทำไมเราถึงต้องผลิตเครื่องดนตรีไทยมาใช้เองคะ
ก็คือบางทีแบบไปตามงานต่างๆอย่างนี้ อ่ากลองเกิดเสียงไม่ได้ตามตามใจที่เราต้องการ
อืม
ก็ต้องแก้ไขกันตอนนั้นพอเริ่มจากการแก้ไขก็มาพอมันดังขึ้นเรื่อยๆเสียงกลองฮะดังขึ้นเรื่อยๆก็เออนึกขึ้นได้ว่าเออทำเองดีกว่าแทนที่จะไปให้คนอื่นเขาเขา
ค่ะ อืม
มามาทำให้
แม่แม่ได้ข่าวมาว่ากลองที่บ้านบัวหลวงผลิตเนี่ยนะคะเสียงนี่คุณภาพที่สุดสุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ครับก็อยู่ในระดับแนวหน้าครับ
โอ้โหคือเหมือนเสียงดีตีนิ่ม
ครับตีดังเสียงดีตีดังครับ
<laughs> เสียงดีตีดังใช่ไหมคะ แล้วอย่างนี้เรามี plan ที่จะขยายธุรกิจการทำเครื่องดนตรีบ้างไหมคะ
ปัจจุบันนี้เรามีโรงงานผลิตที่ที่บ้านบัวหลวงเราที่บ้านใหม่หางกระเบนเนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ ค่ะ พี่สมนึกค่ะวันนี้พี่สมนึกจะมาสาธิตการทำกลองอะไรคะ
ครับผม กลองแขกครับผม
กลองแขกใช่ไหมคะ นี่คือกลองแขกใช่ไหมคะหุ่นของกลองแขกและกลองแขกเนี่ยต่างกับกลองชนิดอื่นยังไงคะในการทำ
หุ่นกลองแขกครับ ครับ ก็ กลองแขกคือ ต่างกันเพราะว่าทำกันคน คนละแบบ
ค่ะ
คนละลักษณะ
ค่ะ
อย่าง อย่างกลองนู้นเขาใช้หนังล้วน ๆ อันนี้ต้องมีขอบ ผม
อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำคือยังไงคะ
ขั้นตอนแรกคือนำหุ่นมา
ค่ะ
นำหุ่นมาแล้วก็ ทาน้ำมันให้ดี แล้วก็
อืม
แล้วก็ทำขอบ
ค่ะ
ขอบ
ขอบหนัง
ขอบ ขอบไม้
ขอบไม้
ไม้ไผ่ ผมต้อง
ค่ะ
ผมจะต้องใช้ ใช้ขอบไม้ไผ่ทั้งหมด เพราะว่ามันยืดหยุ่นได้ เวลากดมันจะ จะไม่แตก
ต่อมาพอเราได้เราได้หุ่นกลองแล้ว เราได้ไอ้เจ้าตัวนี้แล้ว แล้วทำยังไงต่อคะ
ขั้นตอนแรกก็คือต้องนำหนังตัวเนี้ยไปแช่ให้นิ่ม แช่ให้นิ่ม
อ๋อ นี่คือสำคัญเลยเพราะไม่มีหนังตีไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช่อืม เพราะว่าถ้ามันแข็ง ๆ งี้มันก็จะม้วนไม่ได้
อืม เอาไปแช่น้ำ
ต้องเออ พอพอแช่ให้นิ่มเสร็จแล้วเราก็เอามาม้วนใส่ ใส่ตัวนี้
พอม้วนแล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้
ลักษณะแบบนี้
อ่า ลักษณะนี้ก็ตีดังแล้ว
<chuckles> ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยดีใช่ไหม
ยังยัง ต้อง ต้องเอามาขึงแบบนี้ก่อนเพื่อปรับหน้าให้ได้ระดับ
ต้องเอามาขึง
พอขึงเสร็จ พอ พอนั่น เราปรับหน้าเสร็จ
ค่ะ
ขั้นตอน อีกขั้นตอนก็คือต้องเอาหนังตัวเนี้ยใส่ มาร้อย
อ๋อ หนังข้างๆเป็นหนังชนิดเดียวกับหนังที่อยู่ข้างบนไหมคะแต่หนูรู้สึกว่าเหมือนมันหนากว่าใช่ไหมคะ
อืมใช่ ครับๆๆมันหนามันหนากว่า ต้องใช้ มันคนละอย่างกัน
หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ
อาเป็นลักษณะแบบนี้
นี่คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วสมบูรณ์
ก็คือเสร็จสมบูรณ์เลย
ครับผม
ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งต่อกลองหนึ่ง
อืมกว่าจะอยู่ตัวมันต้องดึงช่วยดึงสาว
หนึ่งตัว โอ้ ดึงกันตลอด
เออดึง
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือกลองที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลองแขกค่ะ ถ้าเราพูดถึงวัฒนธรรมดนตรีในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักและปี่พาทย์มอญเป็นยังไง อาจจะไปสนใจในเรื่องของดนตรีไทยสากลซะมากกว่า ในจุดนี้เนี่ยพี่นงมีความห่วงกังวลไหมคะว่าวันหนึ่งวงปี่พาทย์มอญของเราเนี่ยมันจะสูญหายไป
เมื่อก่อนนี้กังวลนะครับแต่ปัจจุบันณปัจจุบันนี้ไม่น่าไม่น่ากังวลมากเพราะว่าเด็กสมัยใหม่นี้รักแล้วก็มาหัดดนตรีไทยกันเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ และอย่างนี้มีเด็กๆมากมายเลยแล้วการแสดงที่เราออกงานเนี่ยทุกวันนี้มีงานเยอะไหมคะ
ก็มีงานครับเนื่องจากว่า เด็กเรามีงานออกแสดงเยอะๆเนื่องจากประชาชนหรือว่า เจ้าภาพแต่ละงานเนี่ยเขาให้ความสนใจแล้วก็ที่สำคัญคือการดนตรีไทยเนี่ย
ค่ะ
เสริมเกียรติหรือเสริมบารมีให้กับเจ้าภาพด้วยในในลักษณะที่ว่าเออสมัยนี้มันเริ่มดูดีขึ้นนะครับมีดนตรีไทย
อืม พี่นงมองว่าการส่งเสริมดนตรีไทยมีความสำคัญยังไงในปัจจุบัน
สำคัญมากครับในในปัจจุบันนี้การส่งเสริมดนตรีไทยคือหนึ่งดนตรีไทยฝึกให้เป็นมีความลักษณะใจเย็นมีสมาธิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้แล้วก็เริ่มจากอนาคตต่อไปเราก็ต้องสืบทอดต่อไปให้กับลูกลูกหลานเป็นรุ่นๆอย่างเงี้ยครับ
อย่างที่เห็นล่ะครับคุณผู้ชม ประเทศไทยในปัจจุบันได้รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามาก จนทำให้วัฒนธรรมไทยที่สวยงาม ถูกละเลยและจางหายไปตามกาลเวลา ซึ่งเราในฐานะคนไทยจึงควรช่วยกันอนุรักษ์และสานต่อดนตรีไทย เพราะสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่แสดงออกถึงความเป็นคนไทย
โอ้โหเมเม่คุณผู้ชมครับค่ำคืนแห่งดวงดาวพราวนภา
โอ้โห
เต็มอิ่มจุใจกับจิตวิญญาณไทยเสียเหลือเกิน
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของดนตรีไทยแล้วก็หุ่นละครเล็กค่ะ
นั่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณโคตรเซียนระนาดป๋อมบอยไทยหรือว่าที่ป๋อมบางกอกไซโลโฟน
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะต้องขอบพระคุณคณะหุ่นละครเล็กสาครนาฏราชด้วยค่ะ
และนะครับสถานที่สวยๆที่เรามาใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำในวันนี้
เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ยอดนิยมค่ะ
โอ้โหโอโซนดีเหลือเกินนี่ยามค่ำคืนแบบนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
สุดยอดมาก ค่ะ
และสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการกฤษณะ
กฤษณะมิตรใน
มิตรใน โอ้โหวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าไปต่อ